จงต้อนรับการกลับมาของข้า
จัดไป สวัสดีจ้า เจอกับเทพยอนอีกแล้วนะครับ นี่เข้าสู่ EP ที่3แล้วนะ
กำราบศัตรูให้สิ้น
ลุย ไป แหม เล่นยอนเนี่ยมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนโดนล่อซื้ออ่ะ เล่นไม่ค่อยดี แต่ว่ามันเป็นตัวที่ถ้าเกิดแล้วเนี่ยแบบ ถ้ามีตัวให้ยืนมันยืนยิงได้นะ จังหนับอ่ะ ผมบอกเลยว่าจังหนับนะครับ ค่อยๆยิงไปนะ ค่อยๆยิงไป เอา แหม ชวนทะเลาะก่อนเลยนะ ต้นเกมเลยนะ ยิงดิ มาดิ มาดิ เอา มาดิ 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 ได้ยิงแล้วขาพี่ไม่มีถอยจ้า เพื่อนไปไหนวะเนี่ย ปล่อยให้ข้าโดดเดี่ยวคนเดียวอีกแล้ว อือหือ ไงล่ะ ไงล่ะ ตัวเดียวก็พอ ไม่ต้องมีซับหรอกน้อง มาเลยจ้า ระดมพลแล้ว ระดมพลแล้ว ซุ่ม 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 ยิงหน้าไม่ เอาแล้ว งานหยาบแล้ว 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 โอ้ย ทำไมมันแรงจังวะ ทำไมอีลอเรียมันแรงจังอะ อีลอเรียมันโหดมากเลยอะ บึ้มเดียวอะ โห มันซอยยับเลยอะ
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้โห 2 นาทีแรก 3 ตัวเลยจ้า ยิงอะไรของกูวะเนี่ย
Slayer has been defeated.
ฝั่งมันได้มังกรไปแล้ว
Endless storm.
เออ
The light! A new era starts now!
เกมแม่งเหนื่อยอ่ะ รู้จักป่ามอตอสป่าป่ามอตอสอ่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย
The light!
6ตัวแล้วอ่ะ <laughs> ทีมนี้โดนฆ่าไป6แล้วอ่ะแม่งเอ้ยแววมาแล้วเห็นแววแล้ว ว่าจะแพ้แล้ว
Dragon has been defeated.
เห็นแววแล้วเห็นแววตั้งแต่ต้นเกมแล้ว เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรถ้าเล่นยอนห้ามถอดใจ เพราะพี่สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้รู้จักยอนเปลี่ยนชะตาชีวิตปะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เกมมันก็แบบโอ้โห ฝั่งนู้นแม่งฆ่ายับเลยอ่ะ ฆ่าทีมผมยับเลยนะ เงินตามอยู่ 2,000 น่ะ เฮ้ยแต่ skin ยอนตัวเนี้ยมันเท่ดีนะ skin อ่ะ แต่ก็แพงอ่ะ 1,200 อ่ะโอ้โหแพงจัด แต่ก็เท่มันได้ความเท่นะ
Your final destiny!
เออหือชุดใหญ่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 หมดโก๊กครับ
Double kill.
เรียบร้อย
Triple kill.
เห็นแววแล้วเห็นลางแล้วเห็นลางแล้ว
A red team tower has been destroyed.
เห็นลาง แล้ว เห็นแรงเห็นลางแล้ว เห็นลางแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนโดน ไปไหม ไปไหมไปนะครับไปนะครับทีมผม
Onslaught.
ไปนะครับมอตอสายป่านะครับไปซะแล้ว 11-3 นะครับ5 นาทีครับ โดนไปซับยับครับเกมนี้ แต่อย่าถอดใจครับเล่นแล้วอย่าถอดใจเล่นแล้วอย่าถอดใจเล่นแล้วอย่าถอดใจอย่าถอดใจยิงเข้าไป ยิง ยอนมันเปลี่ยนโชคชะตาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโชคชะตาให้คุณดู คือเล่นอย่าถอดใจนะน้องๆต่อให้โดนนำไป 13-3 แล้วนะครับอย่าถอดใจเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู พี่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตให้น้องให้ดูว่ามันเป็นยังไง พี่ขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ อย่าเพิ่ง ดันเลนกันเด้อ
A red team tower has been destroyed.
ยิงก็ดุย กลับบ้านสิเพื่อน แหมแค่สะกิดก็ตายแล้วเลยแค่นี้
The light!
เออหือ หล่อเลี้ยวนี่แม่งแรงจริงๆอ่ะ
Your final destiny!
เอ้ยมาสิ โอ้โหดันดันครับ
Dragon has been defeated.
เอามาสิ มา ยิงเข้าไปยิงยิงโอ้ยโอ้ยงานเข้างานหยาบเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไปหวันแถวบ้านเรียกไปหวัน ไปหวันนะครับไปหวัน เออหนักแล้วหนักแล้วเกมนี้หนักแล้วตึงแล้ว โคตรยิ่งกว่าตึงเรียกมหากาพย์แล้วได้แล้วไปแล้วไป
A red team tower has been destroyed.
โอ้โห ตรงนี้เป็นไงมั่งตรงนี้เป็นไงมั่ง เรียบร้อย ยับครับ17-4ครับผม โอ้โห แล้วป่าฝั่งนู้นก็ฆ่าไป7แล้วรวยยับเลยอ่ะ เจ็ดเป็ด แต่อย่าถอดใจอย่าถอดใจน้องๆดูไว้เป็นตัวอย่าง มีใจสู้ชัยชนะก็อยู่แค่เอื้อม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down.
ไฮไลท์มันอยู่ท้ายๆนะดูให้จบนะ แต่ต้องดูให้จบนะ
The stars shine!
เราจะดูเทพยอนแผงฤทธิ์ โอ้ย โดดมาอย่างนี้มันเสียวนะเว้ยเพื่อน เออกลับก่อนกลับก่อน โดดมาทำบ้าเลยเอาเรียบร้อยเด้งเพื่อนกูเด้งไปแล้ว
Bloodbath.
15 19-5แล้วจ้า อย่าถอดใจ <laughs> ร้องไห้ดีไปเด้อ อย่าถอดใจไดเล่ยอนเดี๋ยวจัดการให้น้องเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้รอพี่แป๊บ พี่ก็โดนไป3ตัวแล้วคนละ3คนละ4คนละ5แล้ว20-5ครับ เครียดเลย แต่บ้านเล็กเครียดแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่เราต้องควบคุมสติไม่ให้หัวร้อนนะเล่นเกมห้ามด่าห้ามหัวร้อนนะจ๊ะ มาหาจังหวะดีๆแล้วสวบสวบเรียบร้อยเอ้าจังหวะมุมเล็กมุมเล็กแถวบ้านเล็กมุมเล็กมุมเล็กยิงเข้าไป มันมาแล้ว หนีก่อน สวบเข้าสวบเขาให้สวบเขาให้ สวบเขาให้ช็อตนี้แหละช็อตเปลี่ยนเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนให้น้องดู วิ่งไม่ทันเขาอะ มา ช็อตเกิดช็อตเกิดแถวบ้านเล็กช็อตเกิด
A blue team tower has been destroyed.
เออหือเออหือ ไงล่ะไงล่ะ
A red team tower has been destroyed.
รู้จักเทพไหม แล้วเพื่อนก็ไม่ช่วยกูตีมังกรเลย
A red team tower has been destroyed.
โอ้
A blue team tower has been destroyed.
กูละท้อ โอ้ ทีม โอ้ ดูซอยอยู่คนเดียว พอได้เปรียบก็ไม่มาเก็บโอ้ตาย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  เนี่ย โอ้โห ยังจะคิดจะมาล้านกูอีกนะ เลือดแม่งก็ปิ่มยังจะมาช่วยอ่ะ สบายแล้ว โหเกมไม่โคตรตึงเลยว่ะ มือสั่นหมดแล้วเนี่ย มา เอางานจะเข้าละงานเข้าละงานเข้าละเด้งไปเลย เด้งไปซะหอยหลอด
Ultimate.
แม่งเล่นเอากูตกใจหมดเลย เล่นยอนนี่แม่งหนีไม่พ้น โดนรุมกระทืบจริงๆอ่ะเล่นยอนเนี่ย
Shut down.
อย่ากลัวอย่ากลัวของเราเริ่มฟูแล้วฟูแล้วก็เข้ามาตี มาเอางานเข้าแล้วงานเข้าสวนเดี๋ยวสวนเรียบร้อยเด้งไปแล้วกูตาย
Ultimate. Double kill. Double kill.
โอ้โหฟอร์ติโนโอ้โห ตายเรียบร้อย สวยๆไป ไม่เห็นโอกาสจะชนะเลยเฮียแต่อย่ากลัวอย่ากลัว แต่น้องดู น้องดูยอน เดี๋ยวพี่จะทำพลิกชะตาชีวิตให้น้องดู มาแล้วมาแล้ว อีอลิสอีอลิสยังไงยังไงยังไง เออช้าลงหน่อยสิ
A red team tower has been destroyed.
มาแล้วเทพมาแล้วเทพมาแล้ว เทพยอนยังไงเทพยอนยังไง
Your final destiny.
ยิ้มหน้าสั่นๆไปเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ย มันมาแล้วเอาดอกมาทำไมจ๊ะมาทำไมจ๊ะ หาจังหวะดีๆแล้วโดดโดดยิงยิงยิง ยิงไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว พี่ไม่ถอยแล้วพี่ไม่ถอยแล้วของพี่ขึ้นน้อง มาอีก ของพี่อุ้ยอุ้ย
Team tower
แม่งโดดโคตรแรงเลยอีเป็ด
Nice
มึงจะไปตามมันทำไมวะ
Nice
ช่องมามึงก็ไม่ยิง
Bloodbath.
เอามาทำไมมาทำไมมาทำไม มาทำไมอีกตัวหนึ่งมึงจะเอาใช่ไหม มึง รู้จักไหมมหาเทพเกิดแล้วมหาเทพเกิดแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มหาเทพรู้จักเปล่ามหาเทพมาแล้ว ได้รู้จักมหาเทพแล้วรอบเนี้ยมหาเทพจุติ เอ้ยเรียบร้อยมหาเทพโดนแล้วงานหยาบแล้ว มารู้จักมหาเทพไหมมหาเทพซอยมหาเทพซอย มหาเทพสวนดิ สวนดิสวนสวนสวนเอาหนีหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอ มหาเทพเกิด เอา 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 เอาไงมหาเทพเรียบร้อย
เริ่มเลย
เรียบร้อยมหาเทพเกมมหาเทพเกม เอ้ยเอ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยบ้านแตกสลายขาดอลิสถ่วงเวลาไว้ก่อนเด้อ เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า มันมาเอานี่ก็สิไม่เซียนแถวบ้านเล็กเซียนเกิน
Infinite Slayer has appeared.
แถวบ้าน หิวเกิ นหิวเกิ น
Prepare for the final battle.
มหาเทพยอนจุติแล้วรอพี่แป๊บ เอ้าไอ้เหี้ยไอ้โอ้โหเรียบร้อยเกิดบ่ออีกรอบไอ้สัตว์เอ้ย
ยับไปซะ
เออยับเลยดิ
ยังไม่จบแค่นี้หรอก คอย
โอ้โหไม่โคตรถึกเลย เกมตามอยู่ตลอดเฮ้ยฟอลลิคิโลกูอีดอก ไก่ชิบหาย เรียบร้อยเรียบร้อยดีนะนักเวทพอได้อยู่ พอเป็นที่พึ่งได้อยู่ ป้อมบ้านเบอร์นี่กูแตกหมด แล้ว
A red team tower has been destroyed.
บ้านกูแตกหมดแล้ว หมาสิหมารู้จักเปล่าหมาเทพยอน นี่มหาเทพยอนรู้จักเปล่ารู้จักเปล่ามหาเทพยอนอะ รู้จักเปล่ามหาเทพยอนอะเดี๋ยวก่อนนะรู้จักเดี๋ยวรู้จัก ต่อให้คุณจะเก่งกี่นาทีแรกก็แล้วแต่
A blue team tower has been destroyed.
แต่นาทีสุดท้ายอะมันเป็นของผม ซุ่มก่อน แล้วแม่งก็ไม่มาช่วยกันเลยแต่ละตัว คุณละปวดกระบาล อย่าให้พี่ต้องแบกมากกว่านี้เลยนะ ไอ้มาช่องแคบมะละกาเข้ามาเลย ช่องแคบมะละกา ช่องแคบมะละกาดิ
Trying to run away.
ช่องแคบช่องแคบมะละกา
Something different.
เดี๋ยวมึงรู้จักเดี๋ยวมึงรู้จักเดี๋ยวมึงรู้จักมหาเทพแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมึงรู้จักมหาเทพ มหาเทพมาแล้วยิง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  ยิงยิงยิงหาจังหวะยิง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 
Double kill.
มาเลยมาเลย ยิงยิงยิงโอ้ย เฮ้ย มหาเทพรู้จักเปล่าพี่จุติไรน้อง
Nice assisting.
เพื่อนกูไปไหนอีกเนี่ย ไอชิบหาย กูทำเองทุกอย่างเลย มาช่วยหน่อยดิเพื่อน
A blue team tower has been destroyed.
อย่าให้พี่ต้องออกแรงเยอะอย่าให้พี่ต้องออกแรงเยอะ
Has been defeated.
ยังตามอยู่เป็น10ตัวเลยอีชิบหาย
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
Dark Slayer ของศัตรู มีอีนี่มีหมุนมีนั่นแหละเดี๋ยวโดนกูแน่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวก่อน มหาเทพยอดจุติเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะซีดดิสัตว์ซีดรู้จักป่ะซีดอะซีดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปไป ถอยถอยไปถอยไป ถอยไป ถอยไปเข้ามาเข้ามาสิเข้ามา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 
Kill.
โอ้ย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 
Team tower has been
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรมันระเบิดเหี้ยอะไรเนี่ย
shut down.
โอ้ย
Nice assist.
โดนอะไรครับเนี่ย
Onslaught.
ตีบ้านสิตีบ้านสิชิบหาย ตีบ้านสิ กูจะพูดกับมึงเลยดีวะเออเอาหน่อยตีบ้านสิชิบหาย ตีบ้าน โอ้โหกูดูดิแม่ง พูดมันยังไงดีวะเออ จบสักที หาย โห ปวดกระบาลเลย โหย ชนะได้ยังไงกับเนี่ย damage 200,000นะ เฮ้ย